วันนี้ก็มาจัดอีกแล้วครับหนึ่งผลงานครับนี่ครับบ่อดูบ่อครับ วันนี้มาลงบ่อนี้ครับนี่ บ่อที่สอง จากเจ็ดบ่อครับนี่ ได้มาหนึ่งผลงานครับนี่ ปลาช่อนครับ ไซส์ไม่ใหญ่ไม่โต เดี๋ยว ครับไซส์ไม่ใหญ่ไม่โต นี่ครับมาเทียบ กับไม้ไผ่ โอ้โห นี่ ไม้ไผ่นี่ก็เกือบเท่าแขนครับไซส์ไม่ใหญ่ไม่โต พอได้ต้ม หมานหมาน ครับ เกือบเท่าแขนแล้วครับนี่ ดูไม้ครับนี่ โอ้โหเกือบเกือบเท่าๆกันเลย ตัวนี้ครับตัวที่สองอีกแล้ว แล้วขึ้นไปใส่ถังก่อน ขึ้นไปใส่ถังก่อนครับ หิ้วไปใส่ถังก่อน ตัวที่สองอีกแล้ววันนี้ นี่ครับตัวหนึ่งอยู่ในถังครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองครับ แค่นี้ก่อนครับ ฝากติดตามด้วยครับ มาอีกแล้วครับตัวที่สามครับ นี่ ใสสวยเหมือนเดิมครับ ตัวที่สามครับนี่ ใสสวยๆเหมือนเดิมเลยครับ เก็บสายก่อนเก็บสายก่อนโอ้ ไม่ได้ขาตั้งมาครับ เก็บสายก่อนครับ เก็บสายก่อน นี่ครับ มาอีกหนึ่งครับนี่ เทียบกับไม้ไผ่แล้วครับนี่ นี่ครับ มาอีกหนึ่งครับ ไปขึ้นไปเก็บกันครับ ขึ้นไปเก็บกัน ตัวที่สามครับ นี่ครับ สองตัวอยู่ข้างในครับ ไซส์ โล นี่ครับ ไซส์แปดขีดไซส์โลครับ ตัวที่สามครับ นี่ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาวันนี้ จัดไปครับอีกหนึ่งผลงานครับผลงานที่สามครับ นี่ปลาช่อนครับ ไซส์เผาเลยครับนี่ ปลาช่อนไซส์เผาครับ แค่นี้นะครับ นี่ครับผลงานที่สี่มาแล้ว ผลงานที่สี่ครับ นี่ครับ สามผลงานอันนี้ผลงานที่สี่ครับ อีกหนึ่งผลงาน จัดไปครับ ตัวที่ห้าครับใน สายเป้งๆผลงานที่ห้า สายเป้งๆครับ ขึ้นไปใส่ถังกันครับนี่ สวยๆนะครับนี่ บ่อนี้ จัดไปเป็นตัวที่ห้าแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมา ถ้าเอาขากล้องมาโอ้ยดู action นี่สุดยอดเลย ปลาช่อนครับ ใสสวยแปะสะอีกแล้วไปครับเอาขึ้นครับ หาจนเจอครับนี่ครับตัวที่เจ็ดหาจนเจอตัวที่เจ็ดครับ ได้มาอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวที่เจ็ดครับนี่ ตัวที่เจ็ดแล้วครับ สรุปผลงานครับจัดไปครับเจ็ดผลงานนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผลงานครับตัวเป้งๆครับ ใส่แปะสะกันทั้งนั้นเลยนี่ นี่ครับ สุดยอดครับวันนี้ ขนาด รอ อะไรนะเมทัลชีตหรือสันไทยนั่นแหละครับ ภาษาบ้านๆเรียกสันไทยนั่นแหละนี่ ครับ รอให้เขาเอามาส่งครับรอเมทัลชีตรอสันไทยมาส่ง ไปตกปลารอครับได้เจ็ดผลงานครับนี่ มีแต่ไซส์เป้งๆครับ ย่างเกลือน่าจะอร่อยดีครับปลาช่อนล้วนๆครับปลาช่อนนาใช้เลี้ยงนะครับ นี่ครับ แค่นี้กันครับ ฝากติดตามด้วยครับ ผลงานดีๆโอ้โหวันนี้ภูมิใจมาก